สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวแน่เจ้าตัวนี้คือหมาม่วงครับ เริ่มจากแกะถ่านกันเลยแน่ตัวนี้จะใส่ถ่าน2ก้อนนะครับ นี่หนึ่ง นี่สองปิดครับ เปิดเลยครับ โอ้โหตัวนี้ขาสั่นนะครับโอ้โหเขา เอาตัวนี้ครับนี่ แน่เอา แม่เห่าดีครับเห่าดีครับเห่าดีครับอ้าวกับเจ้าหมาฟ้าแล้วครับแน่ มีหมาฟ้ามาเป็นเพื่อนเอาเห่านอนไปเลย นี่ มีหมาอะไรครับนี่ แมวคนปุยเราก็มีครับ เอา มีอะไรอีกครับปลานิโม่ครับปลานิโม่เนาะ อ๋อเจ้าโอลาฟมาเต้นโชว์หน่อยครับ โอ้โอ้ อ๋อ อะไรก็ หล่อ อ๋อ มีอะไรครับเป็ด อ๋อเอาไหมเอาไหม โอ้โหตัวนี้เห่าแรงครับเห่าแรงมากตัวนี้โอ้โหกัดไปครับกัดไปกัดไปแล้ว อ๋อ มีอะไรอีกครับเดี๋ยวกันลอกกันลอก ลอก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  อ๋อ นี่ มีฟอ อ๋อ เดี๋ยวนี้ครับเน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย